สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาดูการทำอาหารปลาครับ ผมเลี้ยงปลาดุกไว้บ้าง แล้วก็ปลาดุกที่มาจากนอกบ้าง มีปลาช่อนปลาหมอ อ่ะ เหมือนคลองธรรมชาตินะครับ แต่ผม ไม่ได้ซื้ออาหารเลี้ยงปลานะครับ ผมใช้การทำ อาหาร ให้เขา ส่วนประกอบผมก็มีครับหนึ่งฟางนะครับท่านผู้ชม หัวใจหลักก็คือฟาง เราต้องมีฟาง สองขี้ควายครับนี่ครับ ผมไปเอาขี้ควายจากบ้านมา ประมาณยี่สิบกระสอบนะครับ และอีกสำคัญก็คือน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ นี่ครับที่ผมไปเอามาวันนี้ นะครับผมจะมาทำอาหารปลาครับทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก่อนหน้านั้นนะผมทำแล้วผมก็ลงคลิปไปแล้วครับท่านผู้ชม แต่วันนี้ผมจะทำสูตรใหม่นะครับเนื่องจากว่าน้ำในคลองผมมันใสนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ น้ำในคลองเขาใส ก็ไม่จำเป็นต้องเทน้ำลงไป ในคลองเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมจะใช้ ขี้ควายหนึ่งกระสอบน้ำจุลินทรีย์ หนึ่งแกลลอนห้าลิตรนะครับ แต่ วันนี้ผมจะทำแบบใหม่ครับท่านผู้ชม นะครับผมก็เอาฟางลงไปบ้างแล้วครับก่อนที่ผมจะไปเอามาเนี่ยครับผมอาทิตย์ที่แล้วผมลงไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับเดี๋ยวเอาฟางลงก่อนครับท่านผู้ชมเอาฟางลงแล้วก็ ผสมนะครับเอาไปผสมยังไงเราไปดูกันครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเอาฟางลงก่อนนะครับท่านผู้ชมเราเอาฟางลงก่อนครับ ได้สักชั้นหนึ่งครับเดี๋ยวเราค่อยมาผสม นะครับ ผมไปเอาฟางลงก่อนครับท่านผู้ชมสักรอบหนึ่งครับ ครับผมเอาฟางลงเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมมาดูครับ การเอาฟางลงของผมคือเอาวาง ฟางให้เป็นชั้นนะครับท่านผู้ชม ให้เป็นชั้นที่เขาสามารถ เราสามารถโรยขี้ควายได้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ดูครับเอาฟางให้แบๆเป็นชั้นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเอาขี้ควายโรยลงไปข้างบน นี่ครับ ชั้นแรก แล้วผมทำแค่สองชั้นก็พอครับงวดนี้นะครับ นะเดี๋ยวเราผสมมันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปผสม ขี้ควายกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปผสมกันครับท่านผู้ชม เราจะใช้นะขี้ควายนะครับท่านผู้ชม สองกระสอบนะครับท่านผู้ชม นะครับ กระสอบปุ๋ยนะครับสองกระสอบ ต่อน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับห้าลิตรนะครับ เราเทขี้ควายลงไปแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ เนี่ยครับ พอเทเสร็จปุ๊บครับ นี่ครับท่านผู้ชม น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับใส่ครึ่งหนึ่งครับท่านผู้ชม ใส่ไปเลยครับ เนี่ยครับ ให้เขาดูดนะครับ ขี้ควายแห้งนะครับผู้ชม เนี่ยครับ เขาจะดูดนะครับ จะทำให้เกิดจุลินทรีย์เกิดไรแดงได้เยอะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ครับท่านผู้ชมดูครับนะครับ ผมใส่ไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยครับใส่ลงไปในคลองครับท่านผู้ชม เราไปดูกันครับท่านผู้ชม นะครับเราใช้พลั่วตักโรยลงนะท่านผู้ชม เนี่ยครับ ทำสองชั้นเนี่ยผู้ชม ประมาณสองชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งก็เยอะอยู่ครับผู้ชมครับสามารถอยู่ได้ประมาณสองเดือนถึงสามเดือนนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็ไม่ต้องซื้ออาหารนะครับท่านผู้ชม เมื่อพี่กายผมก็ไม่เคยซื้ออาหารนะครับผมทำแบบนี้แหละครับ ในจุลินทรีย์กับขี้ควายนะครับท่านผู้ชมจะทำให้เกิด ไส้เดือนแดงนะครับ แล้วก็พวกแมลงต่างๆ หรือพวกไส้เดือนต่างๆครับ จะทำให้ปลาดุก ปลาช่อนปลาอย่างอื่นมากินนะครับ ส่วนฟาง เขาก็จะ เป็นปลาพวกกินพืชครับปลาตะเพียนปลานิลนะครับ ปลาสลิดนะครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูด้านล่างครับท่านผู้ชม นั่นครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ผมได้ใส่ขี้ควายลงไปแล้วครับท่านผู้ชมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาฟางปิดครับท่านผู้ชม พอเอาฟางปิดปุ๊บเดี๋ยวเราก็เอาขี้ควายใส่อีกกระสอบหนึ่ง ผสมน้ำจุลินทรีย์เราก็เอาฟางปิด นี่ครับการทำอาหารปลาของผมเดี๋ยวผมเอาฟางปิดก่อนครับท่านผู้ชม แล้วเสร็จเราจะให้ดูอีกทีนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมอันนี้ชั้นที่สองแล้วครับผมใส่ไปครับท่านผู้ชมดูครับ ขี้ควายนะครับ นะครับเดี๋ยวเอาฟางปิดก็ถือว่าจบแล้วครับท่านผู้ชมดูครับ นี่ครับแล้วเวลาเขายุบข้างบนน้ำยุบลงไปใช่ไหมครับ แล้วฟางยุบมันก็จะยุบยุบยุบตามลงไปนะครับอาหารข้างบนก็จะหมด เดี๋ยวจะดูว่ากี่เดือนหมดได้ไปดูครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเอาฟางปิดก่อนครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ นี่ฟางของผมครับเดี๋ยวเอาฟางปิดครับข้างบนไม่ต้องปิดเยอะก็ได้ครับท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยครับฟาง เดี๋ยวค่อยเอาฟางปิดไปนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อ่าปิดแล้วครับนี่ครับท่านผู้ชม ครับ เนี่ยเอาฟางปิดนี่แค่นี้ก็พอแล้วท่านผู้ชม แต่เขาก็จะได้ อาหารปลาเขาก็จะได้กินนะครับนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับผู้ชมแค่นี้แล้วครับเนี่ยครับ การทำอาหารปลาของผมเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ แค่นี้ก็ไม่ต้องซื้ออาหารแล้วครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วครับ วิธีทำอาหารปลานะครับ ครับคลองน้ำนี้ครับ ก็สามารถชนกันตลอดครับปลาก็สามารถวิ่งมากินได้ตลอดนะครับวันนี้ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับการทำอาหารปลา นะครับ โดย ไม่ต้องการที่เราจะซื้อหัวอาหารมาเลี้ยงปลานะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้าน สวัสดีครับ